สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ ช่วงแรกของรายการนะครับกับช่วงบททดสอบพิเศษที่เราจะเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์เพื่อมาทดสอบความสามารถของเชฟผู้ท้าชิงว่าจะสามารถรังสรรค์อาหารออกมาได้อร่อยและมีความสามารถมากพอที่จะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กของเราได้หรือเปล่าวันนี้ผู้ท้าชิงจะเป็นใครเดี๋ยวเราได้เจอกับเขาแน่ครับแต่ตอนนี้มาพบกับแขกรับเชิญครับ
<laughs> สวัสดีครับผมจิ้มชวนชื่นครับ
สวัสดีครับผมเชนธนาครับ
เห็นเขาเรียกสองมาตรฐาน
สวัสดีค่ะขนมจีนกุลมาจากคามิกาเซ่ค่ะ
ดูคนนี้ดูคนนี้
สวัสดีครับผมแจ๊สชวนชื่นจากคามิกาเซ่ครับ
ท่านต่อไป
ครับอาจารย์จำนงครับสวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายครับ
สวัสดีครับอิงพาสันสดใสสดใสครับ
พี่จิ้มครับอาหารแปลกๆที่พี่จิ้มเคยรับประทานที่ไม่ใช่อาหารไทย
ถ้าอาหารแปลกๆต้องเล่าเรื่องพ่อ
เล่าพ่อก็ได้เรื่องพ่อก็ได้
เล่าเรื่องพ่อของผมตอนที่ผมไปสวิตเซอร์แลนด์กันออกแต่เช้ามาตกตอนเย็นที่โลซาน
ครับ
โหยอาหารไทยไม่รู้จะไปหากินไหนไปเจอร้านที่เป็นคนไทยอยู่ที่ ทะเลสาบโลซานเขาขายพวกฮอทดอกทอดย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามีขนมจีนอยู่ที่บ้านเขาเฝ้าร้านให้เขาหน่อยเขาก็ข้ามฝั่งไปเอาพ่อผมก็เป็นความที่รักลูกเขาเดินวนอยู่เขาก็ไปเห็นในตู้เย็น มีนมถั่วเหลืองอยู่นมถั่วเหลืองนี่อยู่ในตู้เย็นมีลูกถั่วเหลืองอยู่ปัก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 เข้าไป
สักพักกำลังคุยคุยนู่นคุยนี่อยู่นี่เสียงพ่อ
มันไม่ใช่นมถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลือง
น้องเชนนะครับแปลกๆที่เคยทานที่ไม่ใช่อาหารไทย
แปลกสุดในชีวิตเนี่ยก็คือการมารายการนี้ครั้งที่แล้วครับ
ครับผมได้ทานอะไรครับ
ทานเนื้อจระเข้
วันนั้นมาสับเป็นป้องตรงนี้เลย
ใช่แล้วหลังจากวันนั้นไปครับไปฟาร์มจระเข้น้ำลายไหลครับ หิวทันที
นะแล้วน้องขนมจีนครับผม
ก็มีอย่างหนึ่งค่ะคือเคยไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็รุ่นพี่แนะนำให้กินมันเป็น เขาเรียกว่ายุเกะไก่เป็นไก่ดิบอะค่ะ
เหมือนท่าแบบว่าแบบสับละเอียดอย่างนั้น ดิบเลยนะฮะแล้วก็มีไข่อยู่ข้างบน
ใช่ค่ะ
ไข่แดง
ตอนแรกก็ไม่กล้ากินนะคะแต่ว่าพอกินไปแล้วก็ติดใจค่ะหลังจากนั้น
ดีก็แปลกดีนะอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง
แจ๊คเขาก็เคยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้กินสับอย่างนี้แจ๊คเขาลากไปกินใน
น้ำกินในน้ำ
น่าจะภูมิใจนะน้องเป็นคนมีเงินมีทองเนี่ยไปไหนมีคนเรียกเฮียแจ๊ดเฮียแจ๊ด น่าภูมิใจออก
แล้วแปลกสุดเคยกินอะไรเฮีย
คางคกครับเฮีย
คางคกเลยเหรอ
จริงๆพี่
คางคกไทยเราเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วทำไมเอาหนังมาโปะหน้าทำไมอ๋อเพราะทำไมไม่กินแต่ตัวมัน
พี่ชาคริตครับ
ครับผม
ตอนนี้มีเชฟคนไหนว่างไหมครับ
ทำไมครับ
ขอมีดสักเล่มปิดชีพพี่ชายหน่อย
เข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้เชฟผู้ท้าชิงของเราจะนำอาหารแปลกๆมาให้เราได้ชิมหรือเปล่าในรอบแรกนี้นะครับผมอาจารย์ครับพี่ครับเขาเป็นใครครับคนนี้
วันนี้ผู้ท้าชิงน่ากลัวมากครับ
ครับ
เพราะเป็นถึงศิษย์เอกมือขวาของเชฟโมริโมโตะเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นชื่อดังของ Iron Chef อเมริกาครับ
วันนี้ตัว เชฟมาริโมโตะไม่ได้มาแต่ว่าส่งลูกศิษย์มือขวามาเลยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งอย่าลืมนะว่า Iron Chef อเมริกาเนี่ยเขามีมาก่อนเรา
โอ้โห
นะครับผมแล้วเขาก็ทำโอ้โหเป็นเรื่องอาหารนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม
พี่โน่มารออยู่แล้วเนี่ย
พี่โน่ไปพาตัวเชฟผู้ท้าชิงวันนี้ที่เป็นลูกศิษย์ของเชฟมาริโมโตะ
ใช่ครับ
มารอเราอยู่แล้วพบกับเขาเลยครับเชฟแรนดี้ครับ
ยังเด็กอยู่เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชฟครับ แต่เชฟอย่างที่พี่อิงว่ายังหนุ่มอยู่เลย
ครับ
ครับแล้วก็วันนี้ต้องขอแนะนำนะครับเชฟแรนดี้นพประภานะครับศิษย์เอกมือขวาของเชฟโมริโมโตะซึ่งเป็น Iron Chef อเมริกานั่นเองครับ และแน่นอนผ่านประสบการณ์มาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นแมนดารินโอเรียนทัลที่สหรัฐอเมริกาหรือร้านโมริโมโตะร้านอาหารชื่อดัง1ใน 10 ร้านที่ดังที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับผม
นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้เขาจะใช้ความเป็นศิษย์เอกมือขวาของ Iron Chef อเมริกามาชนะเชฟกระทะเหล็กของเราครับ
น่ากลัวอีกแล้วต้องบอกนะว่าพี่โน่พาใครมาด้วยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโอเคขอบคุณพี่โน่มากๆครับ
ขอบคุณครับสู้
นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเชฟโมริโมโตะเนี่ยคือ เขาเป็นใครมาจากไหนนะครับผมก็ที่อเมริกาก็จะมีโมริโมโตะใช่ไหมฮะแล้วก็มีโนบุคือนี่จะเป็นพวกคิดค้นพวกแบบว่าเมนูใหม่ๆอย่างเช่น ที่เราเข้าใจกันพวก California roll นึกออกไหม spider roll ที่มีซูชิปูนิ่ม กับ dragon roll ที่จะมีอะโวคาโดมีอะไรเงี้ยที่มีกุ้งมีอะไรนะฮะที่เรากินอยู่นี่แหละครับสองคนนี้แหละฮะเขาเป็นคนคิดครับ แล้วเป็นยังไงมาไงครับผมหลังจากที่ได้ทำงานอยู่ในร้านอาหารของคุณแม่แล้วอยู่ดีได้ออกไป เรียนวิชาจากเชฟมาริโมโตะ
ก็ คือในบรรดาเชฟเนี่ยครับในอเมริกาเราจะรู้จักกันหมดทุกคนนะครับ
ครับ
ก็คือเชฟโมริโมโตะเนี่ยเป็นไอดอลของผมอยู่แล้วครับก็เลย มีโอกาสชวนไปทำที่ร้านผมก็เลยตอบรับไปทันทีเลยครับ
ครับผมเพราะว่าเขามาเห็นฝีมือของเรา
คือได้ยินจากปากต่อปากมา
อ๋อแล้วเขาก็เชิญเราเลย
ใช่ครับ
นี่ แล้ววันนี้ครับผมท่านผู้ชมครับเนื่องจากนะครับผม เป็น เชฟพิเศษขนาดเชฟแรนดี้แบบนี้มานะครับผม ช่วงบททดสอบพิเศษวันนี้เราเลยไม่มีอะไรมาทดสอบเขา แต่เขาได้นำวัตถุดิบมาเองเพื่อมารังสรรค์อาหารแบบสุดยอดให้เราได้ชิมกันครับ วัตถุดิบที่นำมานี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นวัตถุดิบผสมระหว่างญี่ปุ่นกับยุโรปนะครับแต่ว่าผมจะ ทำออกมาเป็นสไตล์แคลิฟอร์เนียครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าจะเอาวิชาของเชฟโมริโมโตะนะครับผมที่นำวัตถุดิบญี่ปุ่นกับยุโรปมาผสมผสานกันให้ออกมาเป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์แคลิฟอร์เนียเนี่ย มาทำให้เราได้ชิมกันถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับวัตถุดิบครับ มาแล้วครับสำหรับวัตถุดิบชิ้นแรกของเราครับมันคืออะไรครับน้องกีตาร์จ๊ะ
วัตถุดิบชิ้นแรกคือปลาหมึกยักษ์ค่ะ
คุณชาคิดครับ ผมขอถามคำถามนิดนึงได้ไหมครับคุณชาคิดครับ
ครับ
ผมอยากทราบว่าคนเข็นปลาหมึกมาเนี่ยเล่นลายหรือเปล่าครับคุณชาคิดครับ
ปลาหมึกยักษ์นี่ผมต้องบอกก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วคนกินปลาหมึกจะกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลแต่ว่าในปลาหมึกยักษ์กลับเป็นคอเลสเตอรอลที่ดีนะครับกินแล้วช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ด้วย
กลายเป็นเขาเรียกว่าหนามยอกต้องหนามบ่ง
ใช่นะครับผม
นี่เป็นเพียงวัตถุดิบชิ้นแรกเท่านั้นนะครับผมยังมีอีกนะครับอ่ะ เชิญวัตถุดิบชิ้นที่สองครับ มาแล้วครับสำหรับวัตถุดิบชิ้นที่สองนะครับผมซึ่งน้องเมย์เป็นคนนำมานะครับผมถ้าคนรู้จักก็จะรู้เลยว่ามันคืออะไรแต่ถ้าเกิดคนไม่เคยเห็นก็จะงงๆอยู่เพราะไม่เคยเห็นมันอยู่ในสภาพแบบนี้มันคืออะไรครับน้องเมย์ครับ
วัตถุดิบชิ้นที่ 2 ก็คือต้นวาซาบิสดค่ะ
ต้นวาซาบิสดครับ
ขอตัวก่อนเลยไม่เคยเห็นแบบนี้ครับ
โอ้
ครั้งแรกในชีวิตเป็นบุญตา
แต่ว่าแต่คุณเลยครับผมเนี่ยอันนี้เคยเห็นแล้วคุณชาคิดครับแต่อันนู้นผมยังไม่เคยเห็นครับ
ส่วนตัวตลอด
ถ้าเกิดไม่เคยเห็นต้องตั้งใจฟังหน่อยเพราะน้องเขามีข้อมูลเกี่ยวกับก้านวาซาบิสดครับ
วาซาบินะคะเป็นเครื่องปรุงที่ทำมาจากการบดของต้นพืชค่ะที่ชื่อว่าคาโนล่านะคะแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นตระกูลเดียวกันกับบรอกโคลีค่ะและวาซาบิก็ยังถือว่าเป็นสมุนไพรดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
ซึ่งก็ถือได้ว่าวาซาบิเนี่ยนะครับผมใครชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้จักไม่ได้แน่นอนเพราะเป็นหัวใจสำคัญของอาหารญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน นะครับผมเพราะเขาจะเอาไว้มาจิ้มนะครับผมมาปรุงรสกับพวกของดิบอย่างเช่นพวกปลา นะครับหรือบางคนก็จะมาใส่ไปพวกน้ำซอสก็มี มาแล้ว2อย่างยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมวัตถุดิบนะครับผมชิ้นที่3จะเป็นอะไร เชิญวัตถุดิบชิ้นที่3ครับ ตัวใหญ่มาเชียว วัตถุดิบที่ที่3ตัวใหญ่มาเชียวนะครับ
อยากหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ทำไม
ครับ
อยากรู้ว่าจะพูดจริงอย่างนั้นหรือเปล่า
จริงอย่างนั้นจริงๆมันคืออะไรครับน้องกุ๊กครับ
วัตถุดิบชิ้นสุดท้ายนะคะ Canadian Lobster กุ้งมังกรจากแคนาดาค่ะ
โอ้โห วันนี้เชฟได้นำวัตถุดิบสุดยอดความอร่อย 3 ชนิดจาก 2 ทวีปมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร แต่เชฟจะรังสรรค์อาหารออกมาได้น่าสนใจขนาดไหน ต้องมาติดตามกันละครับ
คอนเซ็ปต์ของเมนูนี้คืออะไรครับ
ครับวันนี้นะครับก็คือจะเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับมีกุ้ง lobster มีทาโกะนะครับแล้วก็เป็นญี่ปุ่นดั้งเดิมคือวาซาบิครับแล้วผมจะเอามารวมกันเป็น สไตล์ญี่ปุ่นแคลิฟอร์เนียซึ่งจะเน้นทางด้านความสมดุลของรสชาติครับและความดั้งเดิมครับ
เพราะฉะนั้นเมนูนี้มีชื่อว่า
วันนี้นะครับขอตั้งชื่อเมนูว่าความสมดุลแห่งท้องทะเลครับ
ความสมดุลแห่งท้องทะเลครับ ความอร่อย ชูวัตถุดิบให้โดดเด่นที่สุด30 นาทีพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
โอ้นี่มืออาชีพจริงๆ
ดูกระเป๋ามีดครับ แต่ว่าด้วยความเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นเชฟซูชินะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่เชฟแรนดี้ถนัดเนี่ยมีดต้องเป็นแบบนี้แหละครับผม ไม่ได้เลยครับตอนนี้นะครับก็หยิบ ทาโกะหรือปลาหมึกยักษ์มาเป็นตัวเลยนะครับครับผมตอนนี้เป็นเมื่อเราจะต้องขัดด้วยเกลือ
ใช่ครับ
คล่องแคล่วว่องไวมาก
คล่องแคล่วใช่ครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นการนวดไปในตัวด้วยไหม
ใช่ครับ
มันก็จะนิ่มขึ้นด้วยเอาล่ะตอนนี้นะครับผมพอ ขัดเกลือบนผิวปลาหมึกเสร็จนะครับก็เอามา ล้างอีกทีนะครับผมในน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ
สะอาดสะอาดเชียว
ใช่แล้ว
อุ้ยเป็นสีแล้ว
นะฮะนี่คือเอามาลวกเฉยๆเลย
สวย
อ๋อจะได้ไม่เหนียวมากใช่ไหมครับเนี่ย
มันจะเข้มขึ้นใช่ไหมครับ
คืออันนี้จะทำให้หนังมันตึงขึ้นมาครับ
นี่เชฟพกมีดมาหลายเล่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเล่มไหนที่แข่งลูกค้าครับล่าสุด
ยังไม่เคยลองเหมือนกันครับ
และด้วยความที่เราเป็นศิษย์มือขวาของเชฟโมริโมโตะคิดว่าการแข่งขันวันนี้กับ Iron Chef หรือเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเนี่ย เราเป็นตัวแทนของเขามาเนี่ยเราจะสามารถเอาชนะได้ไหม
ไม่ทราบว่าเชฟเขาใส่เสื้อไซส์อะไรอะครับแต่ว่า ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเอาเสื้อเขาคืนนะครับ
ครับเวลาก็เหลือน้อยลงจริงๆ
20 นาที
20 นาทีเชฟ
วาซาบิสดเนี่ยเวลาจะปลูกเนี่ยต้องอยู่บนภูเขาสูงนะครับแล้วก็ต้องเป็นลำธารที่สะอาดมากเลยอากาศต้องเย็นประมาณ10 กว่าองศาแล้ววิธีรับประทานเนี่ยต้องร้านหรูๆร้านดีๆทั้งนั้นถึงจะได้เพราะว่ามันแพงนะครับเขาจะต้องเอามาฝนกับหนังปลาฉลามฝน
มาฝนนะครับนี่ก็คือกระหนังฉลามที่บอกนะครับ
ครับ
นะฮะนี่ครับปอกเปลือกเรียบร้อยนะฮะ
หนังใต้คางนะ
เป็นบุญตามากวันนี้
ก็เป็นหนังใต้คางฉลามด้วยนะครับผมโอ้โหถ้าไม่ใช้ไม่มีหนังฉลามนี่อย่างอื่นขูดได้ไหม
ขูดได้ครับแต่ความหวานของตัววาซาบิมันจะออกมาไม่เท่ากัน
อ๋อไม่เหมือนกันมันคือเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ดูสีครับ
สับทำไมครับ
สับเพื่อเพิ่มความหวานและความหอมของตัววาซาบิ
มันจะขึ้นมา
ต่อไปจะเป็นเรื่องของ lobster หรือกุ้งมังกรแคนาดาแล้ว
นี่ยังไม่ตายเหรอคะเนี่ย
ยังครับ
อ๋อไม่น็อกไหมฮะหรือไม่น็อกครับไม่น็อกนะครับผมคือ
ต้องครับนี่คือวิธีที่ถูกต้องครับแทงคอก่อนครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรของการวิธีการกินนะครับมันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการดู
กุ้งชนิดนี้อยู่ในน้ำเย็นเนื้อเนี่ยจะอร่อยกว่าที่กุ้งที่อยู่ในน้ำอุ่น
จริงๆแล้วตัว lobster ของเราที่มาเนี่ยก็คือมาบนน้ำแข็งอยู่แล้วก็เหมือนน็อกมาแล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็คือพอมาทำเขาเสร็จปุ๊บก็เอาไปลวกตอนนี้ก็มาน็อกน้ำแข็งครับเพื่อให้เนื้อเนี่ยกรอบเด้งดึงนะครับ
เอามาแล้ว
ครับตอนนี้ปลาหมึกนะฮะก็ลงไม่ผสมกันนะฮะไม่น็อกรวมกันนะครับ
ขอกลิ่นและรสชาติ
ใช่แล้วครับ
คนละกลิ่นนะ
ครับ
ได้แล้ว
มาแล้วนะครับตอนนี้ lobster มาดูกันที่นะครับนะครับ
ที่เมื่อกี้เราลวกคือตรงนี้มันจะได้ไม่ติดกับตัวกระดอง
แค่นั้นเอง
ใช่มันก็ออกมาเป็น
มันแดงมากเลยนะ
ผมคาดหวังว่าวันนี้จะเป็นการกินอาหารที่สุดยอดที่สุดในชีวิตผม
เยี่ยมเลย
เอาอย่างนี้จานนี้ในเมืองไทยขายเท่าไหร่
ก็น่าจะประมาณเกือบพันนะครับพันหน่อยๆก็ได้
แต่ถ้าเป็นที่อเมริกาล่ะ
ที่อเมริกาน่าจะเกินพันนะครับประมาณ 2-3 พันได้ครับ
ครับผม
แต่พอผมไปอเมริกาปุ๊บจากราคาปุ๊บคิดผมเท่าไหร่
เข้าประเทศให้ได้ก่อนนะครับ
เข้าประเทศให้ได้ก่อน
เหลือเวลาอีก15 นาที
อีก15 นาทีครับเหลือเฟือไหมฮะเวลา
เหลือเฟือครับ
เหลือเฟือเดี๋ยวดูเอาล่ะตอนนี้หั่น lobster นะครับหรือกุ้งมังกรแคนาดาเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ต่อด้วย ปลาหมึกยักษ์
โอ้โหดูเนื้อดิแล้วก็มาถึงมาทำเดี๋ยวนี้มาทำเดี๋ยวนี้ให้เรากินเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ
ดูเนื้อมันเต้น
เดี๋ยวดูวิธีแล่นะครับผมซึ่งไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับกับการวิธีแล่ปลาหมึกยักษ์นะครับ
เดี๋ยวเชฟถามหน่อยฮะถ้าเราจะหั่นเรียบๆไปเลยกับยักษ์เนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ไม่ต่างครับแต่ว่านี้มันจะเป็นลายรวมมันจะ
อ๋อทำให้ลาย
ใช่
อ๋อไม่ได้มี texture
มีรอนให้มันมีรอน
เชฟกำลังแบบพลิกมีดอย่างนี้ด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าหั่นอย่างนี้เฉยๆพลิกลงพลิกขึ้นพลิกลงพลิกขึ้น
คือผมเห็นมัน
เจตนาอันนี้จะหั่นยากกว่าเรียบๆด้วย
เชฟค่ะงั้นอันนี้หนูขอนะคะหาง
ได้ครับ
โอ้
แห
ไม่เหมือนตอนพูดกับผมเลยนะ เราจะได้
เหลือเวลาอีก10 นาที
เหลือเวลาอีก10 นาทีนะครับ
เร่งมือหน่อย
ไม่เร่งด้วย
เชฟครับเร็วๆหน่อยด้วยครับเชฟ
ต่อครับต่อครับตอนนี้
เอาแล้วใช่ไหมคะ
เขาบอกใส่อะไรก็หอม
ดูก็ทำเหมือนง่ายนะ
ส่วนประมาณไหนครับ
อันนี้ 91 ครับ คือน้ำมันมะกอก9ครับแล้วก็น้ำมันงา
91นี่ใช้โซฮอหรือว่าใช้อะไร
จริงด้วย จะไม่ให้ผมเล่นด้วยได้ไงอ่ะ
เล่นด้วยได้ไง
ตอนนี้นะครับผมก็เอา กุ้งมาจัดวางแล้วนะครับผมกุ้งมังกรของเรา
โอ้เยอะๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่นะ
โอ้จานให้เยอะๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เหลือเวลาอีก5 นาที
เร็วครับเร็วครับเสร็จแล้วแสดงว่านี่เป็นวิจารณ์ที่
โอ้โห โอ้ยน่ากินมาก ดูกลิ่นดิครับโอ้ยดูกลิ่น
น้ำลายสอเลย
โอ้นี่ของอิกุระครับ
อันนี้เอาวาซาบิสดใส่ลงมาแล้วนะครับ
เห็นไหมมาใส่ทำน้ำซอสใช่ไหมครับอันนี้นะครับ
เราจะดอง
แล้วก็เอาไข่ปลาแซลมอนหรืออิกุระนะฮะใส่ลงไป
กินนะกินนะกินนะกินดูกลิ่นสิท่านผู้ชม
มีดองไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูครับ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจานนี้
2,000 ก็ยอมจ่าย
ยอมจ่ายครับ
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
โอ้โหสวยงาม กับเมนูนี้ที่มีชื่อว่า
ความสมดุลแห่งท้องทะเลครับ
ความสมดุลแห่งท้องทะเล simple จริงๆสวยงามน่าอร่อยด้วยสุดยอดครับ เดี๋ยวเราจะให้เชฟแรนดี้ครับจัดจานที่เหลือนะครับผมสำหรับทุกท่านแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติจะสุดยอดขนาดไหนสักครู่เดียวครับ
น่ากินมาก
สุดยอดเลยเก่งมากอะ
เสร็จไปแล้วครับกับการนำเอาวัตถุดิบชั้นเลิศราคาแพงทั้ง 3 ชนิดมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารภายในเวลา 30 นาทีจนได้เป็นเมนูความสมดุลแห่งท้องทะเล ปลาหมึกยักษ์และ lobster สไลด์บางเพิ่มความหอมหวานด้วยน้ำมันงาและน้ำมันมะกอกต้มจนเดือด เติมรสความอร่อยด้วยไข่ปลาแซลมอนหมักวาซาบิสดและซอสโชยุช่างเป็นสุดยอดเมนูที่รักษาความสมดุลของความอร่อยได้อย่างลงตัว
เชื่อแล้วว่าทำได้สวย น่าทานและเร็วจริง ๆ นะครับ ตอนนี้อยู่ข้างหน้าทุกท่านแล้วนะครับ เป็นไงฮะ ทุกคนยังทานไม่ได้จนกว่าผมจะบอกว่า
ใช่ผมว่าคุณไม่ต้องพูดแล้วคุณให้พวกผมเริ่มทาน
ผมจะรักไม่คิดมากเลยครับ
ครับ
เชิญครับ
เดี๋ยว
พี่จิมครับชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง โอ้โหซาบซึ้งกับอาหารขนาดนั้นเลย
ก็ผมไม่เคยทานอาหารแบบนี้ไงเพราะจริงๆผมอาจจะมีสตางค์นะแต่ผมไม่รู้ว่าไปหาทานที่ไหน ซึ่งว่าผมก็ถึงมีตังค์ก็ไม่รู้จะไปหาอร่อยทานที่ไหนได้
เป็นไงครับน้องหนุ่มจีนครับ
ค่ะก็ เป็นอาหารที่กินแล้วอร่อยมากจริงๆนะคะเหมือนกับพี่จิ้มเลยกินแล้วเคลิ้มนะคะโดยเฉพาะกุ้ง lobster เนี่ยมันแบบกรอบ
ผมกลัวว่า ไม่รู้หลังจากนี้เนี่ยผมจะไปหาทานของอร่อยแบบนี้ได้ที่ไหนครับเดี๋ยวต้องตามไปกินที่ร้านพี่กันแล้วฮะสุดยอด
ครับผม พี่อิงครับ
การปรุงของเขาเนี่ยสุดยอดนะครับเพราะว่าไข่ปลาแซลมอนเนี่ยอร่อยที่สุดแต่เคยกินมาเลยมันจะมีความหอมของวาซาบิเข้ามาแล้วมีความเปรี้ยวความหอมของโชยุเข้ามาคือกินแล้วอยากหยุดไม่ได้อะตัวนี้ไม่อยากหยุดเลยจริงๆนะครับการราดน้ำมันงากับน้ำมันมะกอกเข้าไปเนี่ยเสียงฉี่ชาเนี่ยมันสุกกำลังดีเลยครับคือจานนี้ต้องบอกว่าถ้า10นี้ให้11คะแนนเลยครับ
โอ้โห สุดยอดนะครับผม10พี่อิงให้11เลยสำหรับคะแนนในการรังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมานะครับช่วงหน้าต้องเข้าไป battle ไปแข่งขันรังสรรค์อาหารกับเชฟกระทะเหล็กของเราแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงเชฟกระทะเหล็กไหมครับ
ผมจะระเบิดฝีมือให้เวทีนี้สะเทือนแน่นอนครับ
และเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่า Kitchen Stadium วันนี้จะสะเทือนแค่ไหนสักครู่เดียวครับ